สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้อาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ กำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะตัวนี้นะ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ TT 4.55 ค่ะ 55 แรงม้า เตรียมจะส่งกันนะคะปลายทางนะคะที่บ้านเสืออุดรธานีค่ะ คุณอาวิชัยและครอบครัวนะคะ ไว้วางใจแวะมาสั่งซื้อเอาไว้สำหรับคันนี้ New Holland TT 4.55 ปลายทางที่เมืองอุดรวันพรุ่งนี้ 25 เมษายนรอรับได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่นะ สอบถามได้เลยค่ะหน้าร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ปลายทางเมืองอุดรพรุ่งนี้รอรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ